สวัสดีค่ะ Happy New Year ประเทศไทยเด้อพี่น้องเด้อ ต่างประเทศนำนะคะ พี่น้องเอ้ย เบิ่ง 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 ปากก็แดง เสื้อก็แดงนะคะ ทักทายเพื่อนๆ นะคะ พี่น้อง สวยบ่ เสื้อแดงนะคะ หนาวพี่น้อง เบิ่งหลังคา หลังคาบ้าน เพิ่ง 2 มื้อนะคะ สโนว์ลง 2 มื้อเด้อพี่น้อง ประเทศนอร์เวย์นะคะ เพื่อนๆ คิดถึง อยากให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งนะพี่น้อง หนาวอยู่แต่อดเอา อดสาเอา <laughs> หนาวแต่อดสาเอาเด้อพี่น้อง <sighs> หนาว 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 แต่ว่าก็เดิน มีผู้ใดถืกเลขบ่น้อพี่น้อง ปังๆ กันบ่น้อ มาดามซื้อ 951 พี่น้องเอ้ย แต่ก็บ่ได้ซื้อ เสียดายแฮงหลาย มันซื้อก็บ่ถืกพี่น้อง บ่ซื้อสองตัว ซื้อ 951 พี่น้อง มันออกจนได้ บ่ตามบ่ซื้อจักเทื่อ บัดมา บัดซื้อ มันซื้อบ่ มันบ่ถืก พี่น้อง ตรงนี้นะคะ 2 นาทีแล้วนะคะ เหลือจัก 3 นาทีก่อนพี่น้อง มือเย็นเย็น พี่น้อง มือเย็นอดเอา <laughs> นั่นอยากได้วิดีโอ อยากทักทายวิดีโอให้เพื่อนๆ เบิ่งนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ต่างประเทศ ทั้งประเทศไทย ประเทศนอร์เวย์ ทั่วโลกนะคะ ที่เป็นแฟนคลับมาดามเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่กดติดตามนะคะ แต่พัดปีใหม่มานี่มีคนเพิ่มขึ้นมาสามคนพี่น้อง ได้เพื่อนสามคนแล้วนะคะ ลั่นลาลั่นลากันนะ <laughs> โอ้ย ดีใจ ดีใจพี่น้อง เฮ็ดลงแค่มื้อละ 3 วินาทีนะคะ เฮ็ดไว้หาแต่เวลาเฒ่ามา มาดามได้ 60 ปีแล้วพี่น้องเอ้ย เกษียณ 60 ปีแล้วนะคะ สิกลับประเทศไทยปีหน้าพี่น้อง ได้เงินผู้เฒ่า 600 แล้วพี่น้อง <laughs> ได้เงินผู้เฒ่า 600 ก็ดีใจพี่น้อง <laughs> กลับไปประเทศไทยแล้วพี่น้อง สงกรานต์เจอกันนะคะ จะได้ทักทาย โอ้ย 3 นาทีอดเอาพี่น้อง เหลืออีกครึ่ง 40 แล้วพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เพิ่นโกยสโนว์ บ่ได้โกยนำเพิ่น ผู้ใดถืกเลขก็ดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดถืกเลขก็ดีใจนำนะคะ โอเคค่ะ 3 นาทีแล้วพี่น้อง